สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าแฟนเพจ ISUZU Muangnon ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับเซลน้องลัตติก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เราต้องอยู่กับรถ Isuzu สวยๆนะคะ วันนี้นะคะน้องอยู่กับ MU-X นะคะ รุ่น Active ค่ะ ซึ่งเรียกง่ายๆเลยว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นของเราที่ขายดีที่สุดเทน้ำเทท่ากันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะคันนี้นะคะน้องเขาเตรียมกลับบ้านพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาชมกันว่าน้องเขาแต่งอะไรบ้างนะคะ ตามน้องมาดูจ้าคันนี้เริ่มจากด้านหน้ารถเลยนะคะ น้องเขาเพิ่มค่ะ ไฟตัดหมอกจ้า เหมือนตัวท็อปกันเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะ น้องเขาเพิ่มนะคะ เป็นล้อแม็กนะคะ ขอบ 18 ลายใบพัดค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ ค่ะภายในนะคะ น้องเขาก็ว้าวไม่ไหวนะคะ นี่มีจอ DVD พร้อมกล้องถอยหลังมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เบรกของเราก็เป็นเบรกไฟฟ้าไปอีกนะคะ มีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยค่ะ จะรับสายโทรศัพท์ หรือว่าจะปรับเครื่องเสียงก็ได้เลยนะจ๊ะ ส่วนเบาะนะคะ น้องก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังหรูหราหมาเห่าดุจดังรุ่นท็อปค่ะ ผ้ายางของน้องเขานะคะ ก็เป็นผ้ายางแบบ 5D ค่ะ สวยหรูหราไม่ไหวนะคะนี่ ดูนะคะรุ่นนี้นะคะ ปี 2023 นะคะ มาพร้อมนะคะ ที่สามารถจุดเพิ่มเติมชาร์จโทรศัพท์จากด้านคนโดยสารได้นะจ๊ะ ช่องใส่ของก็มากมายเหลือเกิน ช่องใส่แก้วก็เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มองหานะคะรถ Isuzu MU-X นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ แต่ต้องบอกว่ารุ่นนี้คุ้มค่าที่สุดขายดีที่สุดแล้วนะคะ สามารถนะคะติดต่อนะคะ เพจ ISUZU Muangnon ได้เลยนะคะ สามารถนะคะเช็คโปรโมชั่นเราได้เลย มีว้าวว้าวว้าวทุกอาทิตย์เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซลน้องลัตติต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ